อดที่จะให้พรผ่านวิดีโอไม่ได้ว่า คุณกันจอมพลังแล้วก็มูลนิธิของคุณกันทั้งหมดที่พวกเราร่วมด้วยช่วยกัน มาสร้างสิ่งเหล่านี้ไว้เพื่อเป็นเครื่องป้องกันชีวิต เพื่อเป็นเครื่องป้องกันความปลอดภัย เพื่อป้องกันความ ที่หลายอย่างชีวิตนั่นแหละ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อในนามของคณะสงฆ์จากประเทศสหรัฐอเมริกา ในนามของ พระสงฆ์จากจังหวัดสุรินทร์วันนี้ได้แวะมาเยี่ยมโรงพยาบาลพนมดงรักที่ถูกระเบิดลง แล้วก็ท่านผอ.เมตตาเดินลงมาเป็นเพื่อน พาดูทั้งหมดที่คุณกันได้ทำประโยชน์ไว้ในซีกนี้ คุณกันอนุโมทนานะอนุโมทนาจริงๆ ชื่อของคุณกันไม่มีเลือนเลือนไปจากโลกนี้เพราะฉะนั้นคุณกันจอมพลังจึงเป็นที่พึ่งสำคัญมากกับพุทธบริษัทญาติพี่น้องประชาชนที่ ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน คุณกันนอกจากเป็นเกราะกำบังให้กับชาติแล้วยังเป็นเกราะกำบังให้กับชีวิต นอกจากให้เกราะป้องกันกับชีวิตแล้วยังให้ความอบอุ่นให้ความรักความเมตตากับคณะแพทย์แล้วก็คณะพยาบาลที่รักษาคนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลนี้ขอให้คุณกันมีสุขภาพแข็งแรงขอให้คุณกันสำเร็จทุกประการในสิ่งที่คุณกันปรารถนา หลวงพ่อภูมิใจดีใจมากที่มีคนแบบนี้อยู่ในชาติของเรา จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการเทอญ